ห่างไมค์ไปไหม อา
โอ้
เราอยู่ห่างไมค์ไปไหมคะ
ครับผม
พร้อมนะ
ตื่นเต้นจัง
อ่ะค่ะ
ฟัง
เจ้าบ่าวเจ้าสาวป้ายแดงค่ะพูดถึง เมื่อเช้าเลยค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงค่ะ ใช่ <chuckles> มันก็เป็นความรู้สึกที่ จริงๆก็ไม่ได้นอนเลยทั้งคืนค่ะ แล้วก็ตื่นเต้นมาก คือพยายามจะแบบข่มตาหลับตั้งแต่ประมาณเที่ยงคืน มันก็เหมือน มัน หลากหลายความรู้สึกเนาะ แล้วก็ แล้วก็นอนไม่หลับ แต่ว่าพอมาถึงที่งาน พอได้เจอทุกคน ได้เจอ ครอบครัว ได้เจอคนที่ ที่รักเรา แล้วก็
ครับ
เลี้ยงดูเรามาตั้งแต่เด็กๆ ญาติที่ไม่ได้เจอกันมานาน เพื่อนๆ เพื่อนสนิทที่โรงเรียนหรืออะไรก็ตาม คือมันเหมือนแบบมันก็มีพลังบางอย่างทำให้เราแบบ ทำให้เราแบบฮึบขึ้นมาได้ แล้ว โมเมนต์ที่เดินมาแล้วเห็น คุณพ่อคุณแม่ทั้งของคุณพ่อคุณแม่ก้อย แล้วก็คุณพ่อคุณแม่พี่ตูนอยู่ข้างหน้า มันเป็น มันเป็นโมเมนต์ที่แบบ มันยากที่จะบรรยายอะค่ะ คือ มันคือคำนี้จริงๆ คือ เราไม่เคยคิดมาก่อนว่าเราจะได้เห็นภาพแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงจริง
ขอย้อนกลับไปถึงเมื่อคืนมีเซอร์ไพรส์กันด้วย
ๆค่ะ
เล่าถึงความรู้สึกหน่อยค่ะพี่ตูนเมื่อวานเจ้าสาวเซอร์ไพรส์ก่อน
อ๋อก็ ก็ ก็แค่เหมือนอยากแค่มอบของขวัญให้เราผมพูดเบาหน่อยนะครับ
ได้ค่ะ
พี่ๆน่าจะชินแล้ว
<laughs> ถ้าไม่ได้ยินก็
ครับเสียงชัตเตอร์น่าจะดังกว่า ก็น่าครับผม ครับจริงๆก็ เราก็ไม่คืนก่อนแต่งงานนะเนาะเราเราก็ไม่ไม่คิดว่าเขาเป็นจอมเซอร์ไพรส์อยู่แล้ว ชอบแบบโอกาสวันเกิดโอกาสปีใหม่หรือโอกาสพิเศษอะไรเงี้ยเขาจะ จดจำแล้วก็มักจะสรรหาช่วงจังหวะ ของหรืออะไรที่ เอ่อเราเคยบ่นว่าอยากได้นู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยเขาจะเก็บ เป็น memory ไว้ตลอด แล้วเขาจะมาปล่อยไม้เด็ดในช่วงวันต่างๆเหล่านี้อะไรเงี้ยครับก็ก็เมื่อวานก็เป็นอีกวันที่ที่ก้อยก้อยจอมเซอร์ไพรส์เนี่ยเขาเขาได้ทำงานของเขา
เขามีฉายา
เขาก็ผมเพิ่งตั้งให้เมื่อกี้ครับ ก็เขาเขาชอบเซอร์ไพรส์อะไรเงี้ยก็ ซึ่งซึ่งผมมองว่า สิ่งนี้แหละเป็นเป็นสิ่งที่ ที่ผม ชอบในตัวเขาคือการ ที่ตลอดที่ผมคบกับเขาสิบปีอ่ะ ผมสังเกตว่าจริงๆแล้ว เขาไม่ได้ เซอร์ไพรส์หรือทำให้ให้กับผมแค่คนเดียว เขามักจะจดจำ วันเกิดเพื่อน พ่อแม่ พี่ชายญาติหลาน ใครก็ตามที่อยู่ในวงจรชีวิตเขาเนี่ยเขาจะจำแล้วเขาก็จะมักที่จะ มอบความสุขให้กับคนเหล่านี้เสมอซึ่งต่างกับผมผมจะเป็นคนที่
อ๋อไม่หรอก
ผมจะเป็นคนที่ ไม่สังเกต คนรอบข้างสักเท่าไหร่ไม่ได้ take care ใส่ใจคนรอบข้างมากเท่าไหร่
จริงไม่จริงไม่จริง
ซึ่ง ซึ่งสิบปีที่ผ่านมามันมัน มุมนี้แหละมันมันทำให้เรารู้สึกว่าเออเราสังเกตเขา จากการที่เราได้รับเองเราสังเกตเขาจากการที่เขาทำให้คนอื่นอะไรเงี้ย เออเรารู้สึกว่า เออตรงเนี้ยมัน มันสอนเรา แล้วมันทำให้เรา มามองดูตัวเองแล้วอยากทำเป็นแบบนี้บ้างอ่ะเป็นคนที่แบบใส่ใจคนอื่นบ้างเป็นผู้ให้ที่ดีบ้างในใน
ไม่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 
ในใน
พี่ตูนให้เยอะแล
ในแบบเล็กๆอะไรเงี้ยครับครับครับก็ก็ก็ครับ
้ว อืม
แล้วในส่วนตัวแพ้ทางความใส่ใจของเขา
ก็ ผมว่าทุกคนแหละถ้าถ้าถ้าสมมุติว่า มีใครสักคนที่ ที่เขา ทำให้เรามีความสุขอยู่เสมอ ไม่ต้องให้ของก็ได้แบบให้เรามีความสุขระหว่างวันหรืออะไรเงี้ย ผมว่าใครๆก็แพ้ทางใช่ไหมนะครับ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 
เพลงแพ้ทางลาบานูนต้องมาแล้วนะคะตอนนี้
ครับ
ได้อะคะทำไมเมื่อคืนถึงทำเซอร์ไพรส์ เตรียมการนานไหมคะ
ก็อย่างที่พี่ตูนบอกค่ะคือก้อยเป็นคน ชอบเซอร์ไพรส์อยู่แล้วมัน เวลาเห็นคนที่เรารัก มีความสุขยิ้มดีใจมันเราก็มีความสุขตาม ก็เลยเป็นคนชอบเซอร์ไพรส์มาแต่ไหนแต่ไรอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ มันก็เป็นวันสำคัญวันหนึ่งของเราทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็อยากจะ เหมือนกับมีข้อความดีๆที่จะบอกเขาก่อนวันสำคัญอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ เป็นของที่พี่ตูนอยากได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือนไปแอบไปหามาให้อะไรแบบเนี้ยค่ะ
เดี๋ยวหลังจากวันนี้ก็ต้องใช้ชีวิตคู่ของการเป็นสามีภรรยาอย่างเป็นทางการแล้ว
อืม
ครับ
เกรงไหมคะหรือว่าปรับตัวอะไร
เกรงตอนเนี้ยค่ะตอนตอนที่สัมภาษณ์อยู่ <laughs> ตอนนี้คือเกรงที่สุด เอ่อ ก้อยคิดว่าเราคุยกันเนาะว่ามันจะมีอะไรเปลี่ยนไปไหมแบบจากแฟนขยับเป็นสามีภรรยาอะไรเงี้ยแต่ว่า ก็รู้สึกว่าในการปฏิบัติอะค่ะ อ่า ในความรู้สึกอาจจะเหมือนเดิมแต่การปฏิบัติอะค่ะ เราเอง เราก็ต้อง ต้อง เหมือนกับเปลี่ยนสถานะ เป็นภรรยา ในอนาคตเราเป็นแม่ คือเราต้องมีบทบาทที่มันเพิ่มเติมมากขึ้นเพราะฉะนั้น มันก็มีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบมากขึ้นถามว่าเกรงไหมก็ว่ามันเป็นอีกหนึ่ง อีกหนึ่ง บทบาทใหม่ที่เราจะต้องเรียนรู้แล้วก็ปรับตัวกันต่อไปเพราะว่าสิบปีที่ผ่านมามันก็มันก็เราก็เรียนรู้กันมาในระดับหนึ่งพอมันเปลี่ยนไปอีกอีกบทบาทหนึ่งมันก็ต้องมีสิ่งที่ต้องเรียนรู้เพิ่มเติมซึ่งมันก็มันก็เป็นอะไรที่น่าสนุกอะค่ะเหมือนเราได้สอบเลื่อนขั้นใช่ตอนนี้เราจบม
ครับ
หก แล้วเรากำลังเข้ามหาวิทยาลัย
พี่ตูนล่ะคะความรู้สึก
ก็อย่างที่ที่ก้อยบอกเมื่อกี้ครับคือเราคือเรารู้สึกว่าเราได้เรียนต่อเรียนต่อในเหมือนขั้นต่อไปของของความเป็นความเป็นคนคือเราคือเราคบกันมาสิบปีอะเราก็เป็นเป็นแฟนกันแล้วเราก็เป็นลูกของพ่อแม่ใช่ไหมครับเรายังไม่ไม่ได้แต่งงานไม่ได้มีลูกที่เราจะทำเพื่อเขาเราเป็นแฟนกันเราก็ยังเป็นลูกของพ่อแม่ยังเป็นเด็กอยู่เสมออะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าการแต่งงานหรือการมีครอบครัวเนี่ยแหละมันคือการที่ไม่มากก็น้อยผมคิดว่ามันจะขยับความเป็นคนของเราให้มันสมบูรณ์มากขึ้นไม่มากก็น้อยผมก็ตื่นเต้นที่จะได้เรียนต่อมหาลัยเหมือนกันแล้วก็คือเราก็ซ้ำชั้นมัธยมมาหลายปีแล้วเนาะจนจน
<laughs> ดูจากหน้า <laughs>
สี่ จน ซ้ำชั้นมาสี่สิบสี่จนอายุสี่สิบเอ็ดแล้วเพิ่งเพิ่งได้เรียนมหาลัยมหาลัยเปิดแบบก็ก็ยังคือเราเราเราคิดว่ามันเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะได้ตื่นเต้นกับกับความรู้สึกใหม่ๆตื่นเต้นในแง่ดีนะฮะไม่ว่าสุดท้ายมันก็ต้องเจอเรื่องอะไรที่มันไม่ใช่มีแค่ด้านเดียวไม่ใช่มีแค่ความสุขอย่างเดียวเราเจอความทุกข์แล้วเราจะจัดการกับมันยังไง
อืม
วันนี้เราโชคดีมากที่ได้หรือแม้กระทั่งวันที่เราไปแจกการ์ดให้กับผู้ใหญ่บางคนแล้วเราได้คำสอนดีๆเราได้คำเตือนสติดีๆจากจากท่านเหล่านั้นมาเป็นเก็บในคลังข้อมูลให้เราได้ใช้คำเหล่านี้คำอวยพรเหล่านี้คำสอนเหล่านี้แหละที่จะถูกนำไปไม่มากก็น้อยไปบอกเราหรือไปบอกก้อยในอนาคตว่าเราจะทำมันอย่างดีจะทำมันอย่างที่ผู้ใหญ่สอนก็ตื่นเต้นที่จะได้จะได้ขยับที่ทางของตัวเองครับครับ
แต่กว่าจะได้ว่าที่เจ้าสาวว่าที่ภรรยาเมื่อเช้าก็หนักหน่วงอยู่เหมือนกันนะคะกับด่าน
โอ้ย
ของประตู
เอาด้วยความสัตย์จริงผมนึกว่ามันจะหนักกว่านี้นะครับไม่ไม่ไม่คือคือคือก็ไม่คือผมก็ไม่ได้ทำอะไรที่มันแบบแบบ
ไอ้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 เต้าท่าลูกเต้านั่นก็คือเป็นปกติเหรอคะ
ก็ก็ก็ไม่ได้ดูอ่ะ <laughs>
แต่เราก็ไม่เคยเห็นพี่ตูนทำอย่างนั้นนะครับ
เออ <laughs> ก็ไม่ได้ดู
มันไม่ควรใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ มันน่ารักแต่เราก็ไม่เคยเห็น
หนูว่าหนูว่าเพื่อนหนูอะเกรงใจพี่ตูนเพราะว่าจริงๆอะก้อยอะบีบไปว่าจัดหนักเอาให้เต็มที่อะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
เออ
เออแต่ว่าไม่ไม่ยากใช่ไหมคะแต่ละดา
ยาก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 แต่ว่าบางทีแบบบางทีการใช้ซองก็แก้ปัญหาได้
อ่า
ว่า
ก้อยก้อยมี request ไหมคะว่าอยากได้หนักขนาดไหนแต่เพื่อนไม่ทำให้
ไม่ก้อยก้อยให้เพื่อนแบบ create อะค่ะเพราะว่าคือเราก็อยากเห็นว่าแบบ ว่าว่าการกั้นประตูจะเป็นยังไงแต่ดูก้อยก็ไม่ได้ดูเพราะว่าต้องต้องซ่อนตัวอยู่ตอนนั้นก็เลยไม่รู้ว่าแบบพี่ตูนเจออะไรบ้างใช่
ครับผม
มันมีข้อมีเมื่อวานเมื่อเช้าที่กั้นประตูมีข้อความที่ที่ถูกแชร์กันเยอะมากเลยกับบท
ที่พี่ตูนอ่าน
อ่า
กลัวเมียเหรอครับ
เออ
อ่าใช่ใช่ตัวเนี้ย
จำได้ไหมคะจำได้ไหม
ครับ
พูดอะไรอะ
จำไม่ได้จำไม่ได้เลย
ไม่ได้ไม่ไม่ทราบ
เขา เป็นรู้สึกจะเป็นประตูที่สองมั้ง
อือฮึ
เขาเอา เป็นเป็น พิงค์มั้งเพื่อน
อ่าฮะ
เอาคาถาบูชาเมียมา แล้วก็แล้วก็ให้เราร้องเป็นเมโลดี้
<laughs>
แต่แรกเราก็ร้องเป็นกะก๊อปปี้วง Body Slam ไง
อ่าฮะ
เอาเมโลดี้แสงสุดท้ายมาแต่มันคำมันไม่มันไม่ครบกันอะไรเงี้ย ก็เลยต้องต้องด้นสดเอาก็ก็ สุดท้ายผม
ไม่ได้สักประโยคเลย
ไม่ได้แล้วลืมไปหมดแล้ว
ลืมเร็วจังเลยนะ <laughs> เพิ่งเมื่อเช้าเองนะ
เร็วมาก
เออ ทำไมเป็นคาถาที่ลืมเร็วจัง
เป็นสาเหตุที่ผมสอบตกมัธยมมาหลายครั้งผมจำ
พอท่องคาถา
เขาบอกเขาบอกว่าอะไรนะ Happy life Happy wife happy life
ครับผม
ค่ะ
พอท่องคาถาเมื่อเช้าไปคนก็บอกว่าพี่ตูนก็เข้าชมรมอะไรนะคะพ่อบ้านใจกล้าเลย
คือยังไงฮะคือ
เกรงใจกลัวภรรยานิดนึงเลย
จริงๆแล้วใช้คำว่า เคารพมากกว่านะเพราะว่าไม่
โอ้
ไม่ไม่ผม เหมือนเหมือนไม่ใช่เคารพแบบเคารพแบบผู้ใหญ่เด็กอะไรเงี้ยเหมือนเคารพซึ่งกันและกันอ่ะคือแบบให้เกียรติคือ ถามว่ากลัวไหมก็มีเกรงนะ แต่ว่า เกรงเกรงใจแล้วก็เคารพในในความเป็นเป็นส่วนตัวของเขาความคิดของเขา ซึ่งแน่นอนมันมันไม่ได้ ทุกอย่างมันก็ต้องเติมเต็มกันอ่ะมันก็เราขาดเขาเติมเรา เกินเขาขาดอะไรเงี้ย ก็เคารพกันตรงนี้แล้วก็พยายาม ประคับประคองมากกว่าครับครับ
ขออนุญาตถามในส่วนของสินสอดพอที่จะบอกได้ไหมว่ามีอะไรบ้างแบบว่า เอา
ไม่ได้ดูเลยอ่ะ
ไม่เราสสำคัญนะ
จริงๆ
แซวเล่นแซว
คือไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มองตรงนั้นเลยค่ะใจไปจดจ่ออยู่ที่ คุณพ่อคุณแม่ แล้วก็โมเมนต์ของการสวมแหวน ก็เลยไม่ได้สังเกตว่าแบบอุ๊ยพี่ตูนให้อะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยคืออันนี้มันเหมือนเป็นเรื่องของผู้ใหญ่มากกว่าที่เป็นเป็นพิธีการ
ครับ
ค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วสำหรับก้อยมันไม่ ไม่ได้สำคัญไปกว่าการที่เรา เราได้มีวันนี้ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทั้งคู่มองว่าต่างเข้ามาเติมเต็มกันและกันยังไงบ้างคะ
อืมสำหรับผมผมคิดว่า ช่วงคือเราไม่ใช่คนคบกันแบบ ปีสองปีแล้วมาแต่งงานกันนะเนาะผมว่า เอ่อเราต่าง ที่จะ เรียนรู้ซึ่งกันและกันมาตลอดสิบปีแล้วก็เติม ให้กันตลอดสิบปีอยู่แล้วแล้วก็ ผมคิดว่า สิบปีที่ผ่านมามันก็จะเราได้เรียนรู้แล้วมันก็จะเป็นเหมือนพื้นฐานที่ดีต่อการใช้ชีวิตคู่อีก ยี่สิบปีสามสิบปีสี่สิบปีถ้าเราโชคดี อยู่ได้ถึงนานขนาดนั้นนะก็ ก็ระหว่างทางก้อยเขาก็ มักจะเติมให้ผมเป็นคนเติมให้ผมซะเยอะ ไม่ว่าผมจะไปทำกิจกรรมอะไรไม่ว่าผมจะมีคอนเสิร์ตเล็กคอนเสิร์ตใหญ่ถ้าเขาว่างเขาจะ ไปเชียร์ตลอดเวลารวมถึงกิจกรรมออกไปวิ่งออกไปอะไรซึ่ง เขาก็ไม่ใช่คนตั้งแต่แรกเขาไม่ไม่ได้ออกกำลังหรือวิ่งตั้งแต่แรกเขาก็ เลือกที่จะมา ตากแดดตากลมกับเรานั่ง รถไปวิ่ง ไกลๆสามสิบสี่สิบกิโล
นั่งรถไปวิ่ง
นั่งรถไปวิ่ง
นั่งรถแล้วก็ลงไป
นั่งรถไปวิ่งไกล
อ๋อนั่งรถแล้วลงไปวิ่ง <laughs>
นั่น อะไรอย่างเงี้ยแบบคือลำบากอ่ะคือเขายอมที่จะแบบเข้ามาอยู่ในวงจรชีวิตเรา ซึ่งซึ่งเราเรารู้สึกว่าเออเราเรา เคารพเขาตรงนี้มากในการตัดสินใจที่เขาเอออยากจะมาร่วมอยู่ซึ่งมันไม่ง่ายสำหรับสำหรับใครบางคนที่จะมาอยู่ข้างผมที่แบบใช้ชีวิตแบบ สุดโต่งอะบ้าระห่ำทำอะไรก็อยากให้มันสุดๆเต็มที่อะไรเงี้ยครับครับเขาเติมให้ผมซะส่วนใหญ่ที่ผ่านมา ครับ
ๆก็ก็อยากเติมอะไรยังไงบ้างคะ
สำหรับก้อยคือแบบ พี่ตูนเป็นทุกอย่าง เป็นแบบเป็นทั้งพี่ชาย เป็นทั้งเพื่อน เป็นทั้งคนรัก แล้วก็ พี่ตูนจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตาม แต่ว่าพี่ตูน ทุกอย่างที่ ที่พี่ตูนทำอะ ได้ ได้เปลี่ยนให้ก้อยเป็นคนที่ดีขึ้นในทุกๆวัน แล้วก็ คือทั้งหมดทั้งมวลมันมาจาก มันมาจาก ความรักแล้วก็ เราเคารพ เราเคารพซึ่งกันและกันอะค่ะ คือสิ่งที่พี่ตูนทำที่เขาปฏิบัติต่อครอบครัว กับแฟนเพลงของเขากับคนรอบข้างเขา ความอ่อนน้อมถ่อมตัวของพี่ตูน ความเป็นคนใจดีของพี่ตูน มันทำให้ก้อยแบบโตขึ้นมากๆ คือก้อยก้อยเชื่อว่าตลอดสิบปีที่ผ่านมาแบบพี่ๆก็น่าจะเห็นแบบพัฒนาการของก้อยเนาะแบบความคิดเวลาเราเจอกันอะไรเงี้ยก้อยก็รู้สึกว่าเออพี่ตูนเข้ามาเขาไม่ได้เปลี่ยนก้อยแต่เขาทำให้ก้อยเป็นก้อยที่ดีขึ้นเรานั่นแหละมันคือสิ่งที่เขาเติมเต็มในส่วนที่ก้อยขาดซึ่งบางทีพี่ตูนอาจจะไม่ได้บอกก้อยตรงๆหรือไม่ได้สอนก้อยตรงๆแต่ว่าการกระทำของเขามันคือสิ่งที่สำคัญที่สุด
วางแผน
คำสัญญา
ให้กันไหมคะ
คำมั่นสัญญา
ไม่ไม่มีเนาะ
ไม่ไม่
เราไม่เคยสัญญาอะไรกันเลยอะค่ะ
ไม่เคยไม่เคยสัญญาไม่เคยเหมือนแบบผูกมัดด้วยเงื่อนไขหรืออะไรเงี้ยครับแต่ถ้าถ้าถามว่าอนาคตคุยอะไรกันว่าจะทำอะไรเขาคิดว่าอยากจะมีลูกเลยคิดว่าอยากจะอันนี้อาจจะตอบคำถามเรื่องสัญญาได้ก็คือเราคุยกันว่าเราอยากจะเอ่อมีลูกเลยเพราะว่าผมก็สี่สิบกว่าก้อยก็สามสิบละสามสิบเจ็ดย่างสามสิบหกย่างสามสิบเจ็ดซึ่งก็ถ้าอยากวิ่งตามลูกให้ทันก็ต้องก็ต้องด่วนๆก็ต้องด่วนๆก็
สามสิบหกอืม ตอนนี้ยังทันอยู่ใช่ไหมคะ
เริ่ม
<laughs>
เริ่มเลย
คืนนี้เลยเหรอ่ะ
ปฏิบัติการ
ครับ
เดี๋ยวก่อน
ten ten five ten เลยฮะครับ
อยากมีสักกี่คนนะคะเพราะพี่ตูนรู้สึกเหมือนอยากมีลูกมาก
ครับผม ใช่ใช่จริงๆมันเป็นความฝันของผมมันมันมันเหมือนเรื่องที่ผมตอบไปเรื่องการขยับขยายที่ทางของตัวเองในฐานะความเป็นมนุษย์คนหนึ่งเนี่ยการมีลูกมันคือการที่เราอาจจะมีชุดความคิดอีกแบบหนึ่งเราอาจจะแบบไม่ได้ใช้ชีวิตอาจจะไม่ได้เห็นผมออกไปทำอะไรวิ่งไกลๆหรืออะไรแต่เรื่องหรือปีนเสาคอนเสิร์ตหรือกระโดดลำโพงหรืออะไรเพราะเราห่วงลูกอะไรเงี้ยมันมันก็อาจจะเป็นแบบนั้นหรืออาจจะไม่เป็นก็ได้แต่แต่เราก็อยากที่จะไปเผชิญกับกับมัน
อืม
ว่ามันจะสนุกแค่ไหนจะลำบากแค่ไหน
อยากพาลูกไปวิ่งมาราธอนด้วยอะไรอย่างเงี้ยแบบพ่อแม่ไปวิ่งแล้วก็มีลูกรอเชียร์อยู่หน้าเส้นชัยมันคงเป็นภาพที่แบบน่ารักดี
ใช่ไหม ครับ อืมอืมอืม
อ่ะ อย่างนี้คือแผนในอนาคตก็คือจะเป็น
แม่ของลูก
เป็นแม่บ้านเป็น
แม่บ้านไปเลย
คือก้อยก็อยากจะปล่อยให้มันเป็นไปตามวิถีชีวิตอะค่ะคือเราก็ไม่ได้อยากไปแบบกะเกณฑ์อะไรว่าจะต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้เราก็อยากที่จะสนุกไปกับมันเพราะว่าเอิ่
ธรรมชาติ
แต่แน่นอนว่าเออบทบาทในการทำงานในวงการบันเทิงในช่วงแรกก็อาจจะมันอาจจะลดลงเพราะว่าพอเรามีน้องแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้อง คือก้อยก้อยเป็นคนที่เวลาทำอะไรอย่างเงี้ยสมมติถ้าเราจะเป็นแม่เราก็อยากจะเป็นแม่ที่ดีที่สุดอะคือเหมือน ทำได้ทีละอย่าง <laughs> คือเหมือนแบบโฟกัสก็แบบโอเค ตอนนี้ถ้ามีลูกก็เราก็อยากจะเลี้ยงเขาด้วยตัวเองอะไรแบบเนี้ยแล้วก็อยากจะทำหน้าที่ตรงเนี้ยให้มันดีที่สุดในส่วนอื่นๆก็ยังจะทำต่อค่ะคือคงไม่ได้หายไปไหนจากจากวงการบันเทิงแต่ว่ามันอาจจะอาจจะไม่ได้ไม่ได้เอ่อถี่หรือไม่ได้บ่อยเหมือนเหมือนเหมือนแต่ก่อนแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่เพราะว่าเวลาจะรับงานอะไรก็ต้องคำนึงถึงพี่ตูนด้วยครอบครัวด้วยแล้วก็เราอาจจะ เราอาจจะย้ายถิ่นฐานไป อยู่ที่อื่นใช่ใช่ที่ไม่ใช่กรุงเทพอะไรอย่างเงี้ย
ต่างจังหวัดครับ ครับ
ที่ที่ที่ plan ไว้น่าจะเป็นสักเมื่อไหร่ที่จะเริ่มย้ายถิ่นฐาน
ผมว่ามันด้วยด้วยธรรมชาติมันน่าจะสองสามปีนะครับ สองสามปีที่ กว่า เอ่อวิถีชีวิตที่เรา เอ่อต้องปรับเนี่ยการเดินทางไปทัวร์คอนเสิร์ตตามที่ต่างๆมันเป็นยังไงชีวิตก้อยกับงาน สมมุติมีลูกแล้วจะเป็นยังไง
อืม
บ้านที่ plan ไว้จะสร้างเสร็จไหมด้วยอะไรเงี้ยนะครับก็ ก็ แต่คาดว่าอยากให้ลงไปให้เร็วที่สุดนะครับประมาณสัก สองปีสามปีครับครับครับ
เราเรื่องลูกนี่คือ plan อยากจะมี
มีเลย
มีเลย
ถ้าผมมีความสามารถพอ
<laughs> แปลว่าอะไรคะ
ไม่
เฉียบ
ไม่
<laughs> แล้วแล้วถ้าเกิดว่ามันยังไม่มานี่แปลว่าอะไรคะ
<chuckles>
เดี๋ยวจะคอยดู
เฮ้ย
วันนี้เลย
อันนี้ทุกคนจะ save ไว้นะคะ
เขาเดาให้เลย อันนี้คือเรามั่นใจตัวเองหรือว่าเรา
<laughs> พี่แป๊ะ
ไม่หรือว่าเรามีการทำการบ้านปรึกษาแพทย์อะไรอย่างนี้ไว้แล้ว
ใช่ก็ก็ไปไปตรวจมา
เราเราไปตรวจ ใช่คือเตรียมตัววางแผนการเป็นคุณพ่อคุณแม่แต่ว่าเราก็อยากจะใช้วิธีธรรมชาติเนาะ
ครับครับ ใช่ใช่
ใช่ค่ะก็ลองลองลองดูกันก่อนว่า ว่าแบบ นั่นแหละ <laughs> อย่างที่พี่ตูนบอกว่า
ใช่ใช่
อยากมีผู้หญิงผู้ชาย
ใช่มันได้หมดเลยครับขอให้เขาสมบูรณ์ครับครับ
ใช่ไม่ไม่ไม่ซีเรียสเลยค่ะ อะไรก็ได้ค่ะ
ครับ
สักกี่คนเนี่ย
ไม่
ทีมฟุตบอลอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ได้แล้วด้วย
แต่พี่ตูนเหมือนอยากมีลูกแฝดป่ะ
ผมอยากคืออยากคืออยากมีมากกว่าหนึ่ง คืออยากเขามีเพื่อน แล้วก็ด้วยด้วยด้วยก้อยเนี่ยเขาก็ บางทีใกล้แบบสมมุติมีคนแรกอายุสามสิบเจ็ดปีหน้าสมมุติโชคดีได้ได้ลูกปีหน้า อีกทีหนึ่งสามสิบแปดหรือสามสิบเก้าเนี่ยเราก็คิดว่ามันอาจจะแบบ เสี่ยงไหมหรือไม่ดีกับแม่และและลูกอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าแฝดอาจจะเป็นทางเลือกที่ ที่ใช่สำหรับสำหรับครอบครัวเราอะไรเงี้ยก็คือ
อันนี้ก็คือต้องพึ่งพึ่งพึ่งปรึกษาทางแพทย์เลยไหม
แสดงว่าก็ต้องมี พึ่งทางแพทย์
ก็ต้องอย่างนั้นถ้าถ้าสมมุติถ้าเราถ้าเรา
ถ้าถ้าจะถ้าจะมีแบบนั้นแต่ว่าก็
ถ้าจะแต่เราอยากจะลองให้มัน
ลองธรรมชาติดูก่อนใช่ค่ะ
ธรรมชาติดูก่อนครับครับ
อุ้ย
<laughs> อุ๊ยอะไรคะ
มันเป็นแค่นม
ค่ะ ค่ะอันนี้คือเหมือนแบบ plan B ใช่แต่เราแต่เราก็จะลองใช้ความสามารถของเราก่อน
เจ้าบ่าวเขาการันตีแล้วว่า
<laughs> ตามนั้น
ว่าสามารถ
เขา เฉียบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอถัดจากนี้คนก็จะมากดดันเรา
<laughs>
ครับผม
อย่า
มาพูดถึงงานในวันนี้ ค่ำคืนนี้จะเป็นไงบ้าง
ก็ค่ำคืนนี้
เดือด
โอ้ย
น่า
พูดได้คำเดียว
น่าจะสนน่าจะสนุกแล้วก็ คือตอนแรกเราเราเราไม่ได้คิดว่ามันจะต้องต้องเป็น ไซส์ขนาด นี้อะไรเงี้ยแต่พอเรามานั่งคิดกันอะ ตลอดทางผมร้องเพลงมา สิบ แปดปีเกือบยี่สิบปีก้อยก็อยู่ในวงการมาเกือบ
สิบกว่าปี
สิบกว่าปี ก็มี คนหลายๆคน พี่ๆ ผู้ใหญ่หลายๆท่านที่อยู่ในวงจรชีวิตเราที่เข้ามา สนับสนุนอุปถัมภ์ค้ำจุนเราเพื่อนๆเราเองตลอดตั้งแต่ผมก็เพื่อนสุพรรณเพื่อนสวนกุหลาบเพื่อนที่จุฬาเพื่อนที่ดนเอ่อเล่นดนตรีกันอีกอะไรเงี้ยมัน มันเล็กไม่ได้ก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็น วันที่เราได้ขอบคุณเขา วันที่เราได้ได้จัด ปาร์ตี้สักอันหนึ่งเพื่อ ให้พวกเราได้มาเจอกันแล้วก็
อืม
มีความสุขด้วยกันยิ้มแย้มแจ่มใสด้วยกันแล้วก็ ขอบคุณ
แทนคำขอบคุณ
ให้เขามีความสุขใช่ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
ไม่ไม่ยัง เบควงซิลมาไหมครับ
เรา พี่ตูนได้แจกให้หรือเปล่าเชิญไหม
มามามาเชิญเชิญ
ผมเชิญผมเชิญ ผม อ๋อโอเคโอเค
อ๋อแต่
ถ้า
ถ้าเขาไม่ถ้าเขาไม่แบบว่ากลับมากระทันหัน
แสดงว่าเราก็อยู่ในงานนี้ด้วย
confirm หรือยังคะ
<laughs> แต่ว่านะ
confirm พี่เป๊กยังคะ
แต่ว่านาเน็กบอกว่า เป๊กวงซิลทำพี่เป๊กทำไว้เท่าไหร่นาเน็กจะทำให้มากกว่านั้น <laughs> เดี๋ยวต้องรอดูค่ะ
ต้องมีภาพจำฮันนีมูนที่ไหนครับผม
ครับผม
มีแผนไว้หรือยังคะ
ฮันนีมูน
ภูเก็ต
ภูเก็ตก็ลงไปลงไปภูเก็ตครับใช่ใช่ใช่
ที่เดิมค่ะ พี่ตูนมี plan ไปวิ่งมาราธอนต่อ หลังจากหลังจากจบงานแต่งซึ่งตอนแรกชวนก้อยไปวิ่งมาราธอนด้วยก็พักก่อน
ใช่ใช่อาทิตย์หน้า ครับครับ
ใช่เพราะว่ามันมันน่าจะโหดอยู่อะค่ะสี่สิบสองกิโลแล้วก็ไม่ได้ซ้อมเลยแต่ก็เนี่ยค่ะเราก็มีหน้าที่ไป support เหมือนเดิม ค่ะ
มีอะไรอยากบอกกันและกันในวันนี้ไหมคะสถานะที่เปลี่ยนไป
ใครก่อนครับ
พี่ตูนก่อน
โอเค ก็ บอกผ่านกล้องนะกันนะผมเขินที่บอกเขานะครับ
มองหน้ามองหน้าก็
ไม่เอา
อันนั้นมองหน้าหนูค่ะ
<laughs> พี่ปิ๊ก
อ่ะ
ไม่
อ๋อข้างหลังหัวเราะกันลื่นเลยครับ ก็ มันวันนี้มันสำสำหรับผมเองอ่ะมัน มันเกินจริงมากมัน ไม่ ไม่เคยคิดว่ามันจะมีภาพ แบบเนี้ยหรือแม้กระทั่งงานตอนเช้า ในจินตนาการของผมมาเลยคือรู้ว่าอยากแต่งงานแต่ไม่เคย คิดว่ามันจะต้องเป็นแบบนี้แบบนี้พ่อแม่จะต้องมานั่งแบบนี้แบบนี้ กราบเท้าท่าน ท่านอวยพรหรืออะไรก็แล้วแต่อะไรเงี้ย ก็ ภาพ วันนี้มันดีมากสำหรับผมที่มันเกิดขึ้นแล้วก็ มันทำให้ผมมีความสุข มาก แล้วอยากจะขอบคุณ เพราะว่าความสุขทั้งหมดภาพที่มีทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะว่า เขา เพราะว่ามีเขาครับครับ
อืม โหยากเลยอะพูดต่อจากพี่ตูน
พูดจากใจ
<laughs> ก็ จริงๆคล้ายๆกันนะคะอืม คือก่อนที่จะ ก่อนที่จะเริ่มต้นวันนี้ เราก็ เราก็ได้รับคำอวยพรจากผู้ใหญ่หลายๆท่านอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ทุกๆคนจะพูดเหมือนกันว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนี้ไป ไม่ว่าจะเจออุปสรรคอะไรก็ตามให้นึกถึงวันแรกที่เราเจอกัน นึกถึงวันที่เรา ตกหลุมรักกัน ซึ่ง ตลอดเวลาสิบปีที่ผ่านมาคือแบบ เราผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะมากมากๆมากๆจริงๆแล้วก็ เรา คือไม่ว่าจะจะร้ายหรือดีหรือจะเจออะไรก็ตาม พี่ตูนก็ไม่เคยไปไหน แล้วก็ ความรักที่พี่ตูนให้ก้อยคือ มัน มันมากพอที่จะทำให้ ผู้หญิงคนหนึ่งกล้าที่จะมีแรงเดินต่อไปในทุกๆวัน โอเค หนึ่งสองสาม <laughs> ใช่ค่ะคือ ความรักที่พี่ตูนให้ก้อยมัน มันมากพอที่จะทำให้ก้อยมีแรงเดินต่อไปในทุกๆวันแล้วก็ ผ่านเรื่องราวทุกๆอย่าง ด้วยกัน ซึ่ง ก็ว่าชีวิตคู่เรามันเหมือน เหมือนเหมือนการวิ่งมาราธอนเหมือนกันนะไปไปมาๆมัน คือระหว่างทางเรา เราต้องผ่านทั้งการฝึกซ้อมความอดทน กว่าจะลงสนามบางทีเราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปเจอกับอะไร จะร้อนจะหนาว
บาดเจ็บ
ทางจะยากลำบาก เราจะบาดเจ็บไหมจะเป็นอะไรไหมแต่ว่าสุดท้ายพอเราเดินไปถึงเส้นชัยแล้วอะ ทุกอย่างมันสวยงามเสมอ ซึ่งวันนี้เราก็รู้สึกว่า จริงๆเรา เหมือนจะเดินไปถึงเส้นชัยนะ แต่ว่า จริงๆแล้วมัน
เพิ่งเริ่มต้น
เพิ่งเริ่มต้น มันคือจุดเริ่มต้นของ ของก้าว ของมาราธอนใหม่ในชีวิต
ก้าวใหม่
ที่เราจะต้องไปด้วยกันต่อ ค่ะ ขอบคุณนะคะ
พี่ๆขอบคุณมากครับขอโทษด้วยที่ลงมาสายนะครับขอบขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณทุกคนมากๆถือโอกาสขอบคุณพี่ๆทุกๆนะคะที่แบบเมตตาก้อยกับพี่ตูนมาตลอด สิบปีที่ผ่านมา
ของผมยี่สิบครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณมาก ทำไมต้อง
สักช็อตนะ
<laughs> นี่
โอ้ยยาก
การันตีการันตีว่าคุณเฉียบ